สวัสดีครับ เรียนท่านประธาน ท่านคณะกรรมการที่เคารพ และสวัสดีท่านผู้มีเกียรติทุกท่าน กระผม นายภูชาติจันกระจ่าง นักเรียนระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 5 จากโรงเรียนวังวิเศษ รู้สึกเป็นเกียรติและภาคภูมิใจเป็นอย่างยิ่ง ที่ได้มากล่าวสุนทรพจน์ในหัวข้อ มรดกสยามในมือเยาวชน มรดกที่ตกทอดรุ่นสู่รุ่น เป็นต้นทุน รากฐานอันหนักแน่น บรรพชนสร้างไว้ไม่ขาดแคลน มีทั่วแผ่นดินสยามเนิ่นนานมา เช่น โบราณวัตถุ โบราณสถาน ต่างกล่าวขาน ฝีมือเยี่ยม เปี่ยมสง่า วัฒนธรรมประเพณีที่ตรึงตรา ล้วนล้ำค่าประจักษ์แจ้งในปัตตภี ท่านผู้ฟังที่เคารพครับ จากคำประพันธ์ที่กระผมได้กล่าวไปแล้วนั้น แสดงให้เห็นว่า มรดกสยามมีมากมายหลายอย่างที่ยังคงโดดเด่น และสง่างามมาจนถึงทุกวันนี้ ซึ่งเป็นหน้าที่ของเยาวชนไทยรุ่นใหม่ ที่จะต้องดูแล อนุรักษ์ สืบทอดให้คงอยู่ต่อไปครับ ก่อนอื่นใด กระผมขอขยายความหมายของคำว่า มรดกสยามในมือเยาวชนก่อนนะครับ มรดกหมายถึงสิ่งที่สืบทอดมาจากบรรพบุรุษ หรือสิ่งที่สืบทอดมาแต่บรรพกาล คำว่า สยาม หมายถึงประเทศไทย ดังนั้น มรดกสยามจึงหมายถึง สิ่งที่สืบทอดมาจากบรรพบุรุษ หรือสิ่งที่สืบทอดมาแต่บรรพกาลของไทยนั่นเองครับ ส่วนคำว่าเยาวชน หมายถึงเด็กไทยรุ่นใหม่ในยุคปัจจุบันนั่นเองครับ ดังนั้นมรดกสยามในมือเยาวชน จึงหมายถึง มรดกของบรรพบุรุษไทยที่ตกทอดมาสู่มือของเยาวชนไทยในยุคปัจจุบัน ซึ่งต้องทำหน้าที่ดูแล รักษา อนุรักษ์ และสืบทอดให้คงอยู่ต่อไปอย่างมั่นคง โดดเด่น และเป็นที่ยอมรับของสากลโลกครับ ต่อไปนี้จะกล่าวถึงมรดกสยาม หรือมรดกไทยที่กระผมเชื่อว่าทุกคนย่อมภาคภูมิใจที่ได้เกิดบนแผ่นดินไทยนะครับ เพราะมรดกไทยมีทั้งที่จับต้องได้และจับต้องไม่ได้ ซึ่งรวมถึงโบราณสถาน โบราณวัตถุ ศิลปะ วรรณกรรม ประเพณี และความรู้ต่างๆ ที่เป็นเอกลักษณ์ของความเป็นไทย มรดกไทยยังแบ่งเป็นมรดกโลกทางวัฒนธรรม และมรดกโลกทางธรรมชาติ ซึ่งได้รับการขึ้นทะเบียนโดยยูเนสโก เช่น มรดกโลกทางวัฒนธรรม คือ เมืองประวัติศาสตร์สุโขทัยและเมืองบริวาร นครประวัติศาสตร์พระนครศรีอยุธยา มรดกภูมิปัญญาทางวัฒนธรรมจับต้องไม่ได้ หรือแม้แต่ต้มยำกุ้ง ซึ่งเป็นเอกลักษณ์ทางวัฒนธรรมด้านอาหารของคนไทยครับ มรดกไทยเหล่านี้เป็นสิ่งที่ควรค่าแก่การอนุรักษ์และสืบทอด เพื่อให้คนรุ่นหลังได้เรียนรู้และภาคภูมิใจในความเป็นไทยครับ ทุกท่านครับ เห็นไหมครับว่ามรดกไทยที่กระผมกล่าวมาทั้งหมดนั้น ล้วนมีค่าและเป็นเอกลักษณ์ที่บอกให้รู้ถึงประวัติศาสตร์อันยิ่งใหญ่ของไทยเรา กระผมสุดแสนจะภาคภูมิใจ เพราะกระผมมีบรรพบุรุษไทยที่เก่ง ที่สามารถคิดค้นประดิษฐ์ พัฒนาและสร้างสรรค์เอาไว้ให้ แม้แต่ภาษาไทยที่กระผมกำลังใช้สื่อสารอยู่นี้ เพราะมีพ่อขุนรามคำแหงมหาราช พระมหากษัตริย์ผู้ยิ่งใหญ่ในสมัยสุโขทัยได้ประดิษฐ์ คิดค้น และสอนประชาชนให้พูดไทย ใช้ภาษาไทย หากไม่มีพระองค์ท่าน กระผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับว่าตอนนี้กระผมจะสื่อสารด้วยภาษาใดให้ทุกท่านได้รับฟังกันครับ เยาวชนรุ่นใหม่ของไทยในมุมมองของกระผม กระผมคิดว่าส่วนใหญ่ยังคงให้ความสำคัญและเห็นคุณค่าของมรดกไทยที่ได้รับสืบทอดมา ซึ่งเป็นรากฐานทางวัฒนธรรมของชาติ มีการส่งเสริมให้เยาวชนไทยมีความเข้าใจและมีความภาคภูมิใจในมรดกไทยครับ จะช่วยให้มรดกเหล่านั้นยังคงอยู่และสืบทอดต่อไปยังคนรุ่นหลังได้ เช่น หนังตะลุง จะเห็นว่ามีนายหนังตะลุงที่เป็นเยาวชนรุ่นใหม่เกิดขึ้นมากมาย เช่น เด็กชายนวพัฒน์เจริญสุข หรือน้องดิว นักเรียนชั้นป.5 โรงเรียนบ้านท่าแค ที่ได้รับรางวัล วัฒนคุณาธร ปีพุทธศักราช 2562 โดยน้องดิวได้ร่วมกับเพื่อนๆ จัดตั้งหนังตะลุงรุ่นจิ๋ว ใช้ชื่อว่าหนังดิวน้อย ส.สุพัฒน์เป็นต้น นอกจากนี้มรดกไทยสาขาอื่นๆ ที่เยาวชนไทยรุ่นใหม่ให้ความสนใจและเรียนรู้มีอีกมากมาย ดังนั้นกระผมเชื่อเหลือเกินว่ามรดกไทยในมือเยาวชนจะไม่มีทางหายสาบสูญไปอย่างแน่นอน เพราะพวกเราต่างเห็นคุณค่าและความสำคัญอย่างแท้จริง และจะไม่ยอมให้ใครในโลกนี้ มาขโมยมรดกคู่แผ่นดินไทยไปอย่างแน่นอนครับ มรดกสยามในมือเยาวชน จะส่งผลงอกงามอย่างสง่า จะสืบสานต่อยอดพัฒนา ให้เลอค่าตราบสิ้นดวงวิญญาณ ขอบคุณครับ